สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ที บี เจ Official แล้วนะครับ ดึกๆนะครับ วันนี้ตอนนี้เป็นเวลา จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ยังไม่ดึกยังไม่ดึกจะหนึ่งทุ่มนะครับ ก็วันนี้ มาตลาดริมล่างครับ ตลาดริมล่างรถไฟอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตลาดรถไฟนะครับ ผมมาสิมาหากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวรอบ รอบค่ำอาหารแรงอาหารแรง แล้วก็มื้อนี้ครับก็มีมีน้องคนหนึงเปิดร้านส้มตำอยู่ครับ แล้วก็มี อ่าเป็นญาติพี่น้องกันเป็นอ่านะครับ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงตลาดอ่ารถไฟ มื้อนี้ครับผม <laughs> เป็นเรื่องงามยามดีนะครับเรื่องงามยามดีครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิมาขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีครับ <laughs> ขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีไปเดี๋ยวเบิ่งกันสิได้กินฟรีบ่มื้อนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะปิดรถก่อนโอ้ยมืด นี่นะครับ โอ้ยมืดอะนี่นะครับ ตลาดรถไฟครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องกลับกล้องไปเบิ่ง กลับกล้องได้ละมองกลับกล้องก็ได้ กลับกล้องกลับกล้อง เอา ได้ละ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ โอเคเรามาใหม่มาใหม่ เมื่อกี้กลับกล้องไม่ได้ครับ มา เดี๋ยวพาไป เดินเดินเดินเออเออ เดินยางมายางมา <coughs> เมื่อกี้กลับกล้องมาไหนเดี๋ยวมาใหม่ นี่นะครับ <coughs> เราจะไปดูกัน <coughs> เดี๋ยวนะรอกัน <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูครับไปไปไปถามดูว่า วันนี้ขอกินฟรีได้ไหม <laughs> เอาน้องวัด เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาน้องวัดโอ้อย่างที่นะฮะอันนี้เป็นพ่อค้าส้มตำนะครับ
เอาอย่างนี้
วันนี้ ถ่ายคลิปไว้แต่ห้องวันนี้ วันนี้บอกว่าจะมาขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับวันนี้ครับ วันนี้จะมาขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมวันนี้มาขอกินส้มตำฟรีเลย
กินได้ค่ะแต่รอกินเที่ยงคืนค่ะตอนเที่ยงคืนกินให้กินฟรี
นี่นะครับ เออ ดูดูดูร้านดูร้าน อยู่ตลาดริมรางตลาดรถไฟ นี่ก๋วยเตี๋ยวแพโคตรเครื่องมันครับ ตอนนี้คนยังไม่มา ใจเย็น ดูดู โอ้ยน่ากินน่ากิน เป็นตะแสบแห้งนี่นะครับ พ่อค้าพ่อค้าตำบักหุ่งติดตะเหล่า นี่ ฝนตกบ่หันเลย
มันมาลงเม็ดมาเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศรอบข้างนะฮะ ตลาดริมรางนะครับ นี่ เจียมๆเลย <coughs>
ลงแล้วหาคนมากินเยอะๆเด้อ
แจ็คสิได้ แจ็คสิได้กินฟรีบ่ได้กินฟรีเด้อมื้อนี้ <laughs> อ่ะน้องวัดน้องวัดน้องวัดมานี่นี่
สวัสดีครับ
วันนี้ไปเที่ยวร้านไหนครับ
ส่วนที่ไหนส่วนกันไม่ได้เบิร์ดแหละ
ไปร้านไหนมื้อนี้
ซีจีเช็คอิน
<laughs> เอาอีกแล้ว
หุ้นส่วนร้าน
หุ้นส่วนร้าน ซี จี นะครับ ขอกินตำฮุงฟรีก่อน
ไปกลับกันได้
ดูให้ดูวิว โอเค วิวสวย ไป เดี๋ยวลากันไปก่อน สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อ่ะ ไป บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ